ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะห์ที่ 78 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
ความว่าและส่วนหนึ่งในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อ่านเขียนไม่เป็นพวกเขาไม่รู้คัมภีร์นอกจากความเพ้อฝันและพวกเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากการคาดเดาคำอธิบายของอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงตีแผ่ให้ทราบว่ามีชาวยะฮูดกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยอ่านและไม่เคยรู้เรื่องราวที่มีอยู่ในคัมภีร์อัตเตารอตที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้แก่นบีมูซาแต่พวกเขาก็พูดถึงเรื่องราวที่มีอยู่ในคัมภีร์โดยที่พวกเขาไม่เคยอ่านมันพวกเขาจึงอยู่บนการสันนิษฐานและคาดเดาด้วยความหวังลมๆแล้งๆพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าและส่วนหนึ่งในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อ่านเขียนไม่เป็นหมายถึงส่วนหนึ่งของชาวยะฮูดเป็นผู้อ่านเขียนไม่เป็นดังที่ท่านอิบนุจารีดได้ชี้แจงไว้ว่าท่านมูซันนาเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านอาดัมเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านอบูยะฟัรเล่าให้เราฟังจากท่านรอเบียบินอานัสจากท่านอาบีอัลอาลียะห์ในถ้อยคำที่ว่าและส่วนหนึ่งในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อ่านเขียนไม่เป็นเขากล่าวว่าหมายถึงชาวยะฮูดท่านกอเซมเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าอัลฮุซัยน์เล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านฮัจญาจเล่าให้เราฟังจากท่านอิบนุจุไรจากท่านมุจาฮิดในถ้อยคำที่ว่าและส่วนหนึ่งในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อ่านเขียนไม่เป็น เขากล่าวว่าหมายถึงคนกลุ่มหนึ่งจากชาวยะฮูดโปรดดูตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่1หน้าที่373คำว่าอุมมียูนเป็นคำพหูพจน์จากคำว่าอุมมีซึ่งอบูอัลอาลียะห์และท่านรอเบียบินอานัสและท่านกอตาดะห์และท่านอิบราฮิมอันนัคอีได้ให้ความหมายว่าคนที่อ่านเขียนไม่เป็นซึ่งตามรูปประโยคของถ้อยคำที่ว่าพวกเขาไม่รู้คัมภีร์คือหมายถึงพวกเขาไม่รู้ถึงสิ่งที่มีอยู่ในคัมภีร์โปรดดูตัฟซีรอิบนิกะซีรเล่มที่1หน้าที่167ท่านอบูยะฟัดกล่าวว่าความหมายของคำว่าอุมมียูนั้นคือบรรดาผู้ซึ่งไม่สามารถเขียนอ่านได้และส่วนหนึ่งจากคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าอินนาอุมมะตุนอุมมียะตุนลานักตุบุวะลานะฮซุบุอัชชะฮรุฮากะซาวะฮากะซาวะฮากะซาความว่าพวกเราเป็นประชาชาติที่ไม่อ่านและไม่คำนวณเดือนนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้และอย่างนี้โปรดดูซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่1780คือคนส่วนใหญ่ในยุคนั้นเป็นผู้ที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่เป็นแต่ก็ยังมีผู้ที่อ่านออกและเขียนได้อยู่บ้างแต่ไม่มากนักเช่นซอฮาบะห์ของท่านนบีบางท่านที่สามารถอ่านและเขียนได้และทำหน้าที่บันทึกอัลกุรอานเช่นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมเป็นต้นหรือเหตุการณ์ที่อาบีชะซึ่งเป็นชาวยะมัน ได้ร้องทุกข์ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าได้โปรดเขียนให้ฉันด้วยท่านนบีจึงสั่งให้เหล่าซอฮาบะห์ที่อ่านออกเขียนได้ช่วยบันทึกให้อบีชะโปรดดูซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ 2254 ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นบุคคลที่เรียกตัวเองหรือถูกเรียกว่าอุมมี่เนื่องจากท่านไม่เคยอ่านเขียนดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่า
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
ความว่าและเจ้าไม่เคยอ่านคัมภีร์ใดๆก่อนหน้านั้นและเจ้าก็ไม่เขียนมันด้วยมือขวาของเจ้ามิเช่นนั้นแล้วบรรดาผู้กล่าวเท็จก็จะสงสัยอย่างแน่นอนซูเราะห์อัลอันกะบูตอายะห์ที่48
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
ความว่าพระองค์คือผู้ทรงแต่งตั้งรอซูลในหมู่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นจากพวกเขาซูเราะห์อัลจุมอะห์อายะห์ที่2ฉะนั้นความหมายของคำว่าอุมมี่และอุมมียูนหรืออุมมียีนนั้นจึงหมายถึงบุคคลที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นซึ่งในอายะนี้นั้นได้กล่าวเจาะจงเฉพาะบรรดาชาวยะฮูดส่วนหนึ่งที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นท่านอิบนุญะรีดกล่าวว่ามีนักวิชาการบางท่านได้อธิบายความหมายของคำนี้แตกต่างกันไปจากที่กล่าวมาคือเรื่องราวที่อบูกูเลบเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านอุสมานบินซาอิดเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านบิชบินอิมาเราะห์จากท่านอบีวักจากท่านดอฮักจากท่านอิบนุอับบาสในถ้อยคำที่ว่าและส่วนหนึ่งในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อ่านเขียนไม่เป็นเขากล่าวว่าอุมมียูนั้นคือกลุ่มคนที่ไม่เชื่อต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระองค์อัลลอฮ์ส่งมาและไม่เชื่อคัมภีร์ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมาโดยพวกเขาเขียนคัมภีร์ขึ้นใหม่ด้วยมือของพวกเขาและพวกเขาก็กล่าวแก่กลุ่มชนที่โฉดเขาว่านี่คือสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์เขากล่าวว่าอัลลอฮ์ได้ทรงบอกว่าพวกเขาเขียนคัมภีร์ขึ้นด้วยมือของพวกเขาซึ่งพวกเขาถูกเรียกว่าอุมมียูนเนื่องจากการขัดขวางของพวกเขาต่อคัมภีร์ของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์การอธิบายเช่นนี้เป็นการอธิบายที่แตกต่างจากคำของอาหรับที่รับรู้กันโดยทั่วไปเพราะคำว่าอุมมี่สำหรับชาวอาหรับนั้นคือคนที่อ่านเขียนไม่ได้โปรดดู ตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่1หน้าที่374ถ้อยคำที่ว่าพวกเขาไม่รู้คัมภีร์หมายถึงไม่รู้เรื่องราวที่ถูกระบุอยู่ในคัมภีร์ไม่ว่าเป็นเช่นใดและมีอะไรบ้างซึ่งท่านกอตาดะห์กล่าวว่าพวกเขาเปรียบดังเดรัจฉานที่ไม่รู้อะไรเลยพวกเขาไม่รู้จักคัมภีร์และไม่รู้ว่ามีสิ่งใดอยู่ในคัมภีร์ซึ่งอาบูอัลอาลียะห์ก็กล่าวไว้ในทำนองนี้เช่นเดียวกันรายงานจากท่านอิกริมะห์จากท่านซะอีดบินจูเบรจากท่านอิบนีอับบาสในถ้อยคำที่ว่าพวกเขาไม่รู้คัมภีร์เขากล่าวว่าหมายถึงไม่รู้เรื่องราวที่มีอยู่ในคัมภีร์ท่านมุจาฮิดกล่าวว่าแท้จริงบรรดาผู้ไม่รู้จักการอ่านเขียนตามที่พระองค์อัลลอฮ์ได้แจ้งลักษณะในอายะนี้คือผู้ที่พวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่มีอยู่ในคัมภีร์ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้แก่นบีมูซาแต่อย่างใดถ้อยคำที่ว่านอกจากความเพ้อฝันท่านอิบนุอาบีตัลฮะห์กล่าวว่าจากท่านอิบนุอับบาสหมายถึงเรื่องที่เล่าขานกันโดยเป็นความจริงท่านดอฮะกล่าวว่าจากท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่านอกจากถ้อยคำที่พวกเขากล่าวกันด้วยปากของพวกเขาที่มันเป็นเรื่องโกหกและท่านมุจาฮิดก็กล่าวไว้อย่างนี้เช่นเดียวกันท่านอบุลอาลียะและท่านรอเบียบินอานัสและท่านกอตาดะห์กล่าวว่าหมายถึงพวกเขาหวังต่ออัลลอฮ์อย่างลมๆแล้งๆถ้อยคำที่ว่าและพวกเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากการคาดเดาคือคิดเอาเองในเรื่องของคัมภีร์ว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเช่นนี้ท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากกล่าวว่าท่านมุฮัมมัดอิบนุอาบีมุฮัมมัดเล่าให้ฉันฟังจากท่านอิกริมะห์หรือจากท่านซะอีดบินจูเบรจากท่านอิบนีอับบาสในถ้อยคำที่ว่าพวกเขาไม่รู้คัมภีร์นอกจากความเพ้อฝันและพวกเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากการคาดเดาหมายถึงพวกเขาไม่รู้เรื่องใดๆที่มีอยู่ในคัมภีร์และพวกเขาขัดขวางการเป็นนบีของเจ้าด้วยการคาดเดาท่านมุจาฮิดกล่าวว่าและพวกเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากการคาดเดาหมายถึงนอกจากความมดเท็จท่านกอตาดะห์และท่านอบุลอาลียะห์และท่านรอเบียบินอานัสกล่าวว่าหมายถึงพวกเขาคาดเดาในเรื่องของอัลลอฮ์โดยไม่เป็นความจริงโปรดดูตัฟซีรอิบนิกะซีรเล่มที่1หน้าที่167ถึง168